มาตามกันต่อนะคะ รอบเย็นต้องทำอย่างไรนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ พอกโคลนขาวเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ ผงเร่งนะคะ แต่ตัวผงเร่งเนี้ยนะคะ ต้องนำไปหมักทิ้งไว้สองชั่วโมงก่อนเอามาทาบนใบหน้านะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าถ้าลูกค้านะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลูกค้าสามารถหมักผงเร่งทิ้งไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ในอัตราส่วนนะคะ ผงเร่งหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำสองช้อนชานะคะ น้ำสองช้อนชานะคะ เมื่อหมักเสร็จแล้วมันจะมาเป็นอยู่ในรูปแบบนี้นะคะนะคะนะคะ เสร็จแล้วก็ทาทั่วใบหน้านะคะ ก่อนก่อนที่จะทานะคะ ทุกครั้งลูกค้าต้องทา eye gel นะคะ ทา eye gel นะคะ แล้วก็ปกป้องรวมริมฝีปากด้วยนะคะ ริมฝีปากแล้วก็รอบดวงตานะคะ ด้วยคู่หู คู่นี้นะคะ ตัวนี้สองตัวนี้จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าต้องปกป้องทุกครั้งนะคะ ก่อนลงตัวรักษานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในกรณีที่คุณลูกค้าไม่อยากพอกผงพอกผงเร่งนะคะ กับโคลนเขียวทิ้งค้างคืนนะคะ ให้ลูกค้าทาปกป้องเสร็จแล้วนะคะ ปกป้องรอบดวงตาและริมฝีปากเสร็จแล้วให้ลงผงเร่งได้เลยค่ะนะคะ ลงผงเร่งอย่างนี้ค่ะ นะคะ เว้นรอบดวงตาและริมฝีปากเช่นเคยนะคะ เมื่อหน้าเริ่มแห้งนะคะ เมื่อผงเร่งเริ่มแห้งนะคะ สามารถทาโคลนเขียวทับได้เลยค่ะนะคะ โคลนเขียว บีบมาประมาณนี้นะคะ อ่านะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้เรา เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ คนนะคะ อย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ทาทับผงเร่งได้เลยนะคะ ทาทับผงเร่งได้เลยนะคะ เมื่อรู้สึกถึงว่าผงเร่งมันมันเริ่มหมาดแล้วนะคะ วิธีการนะคะก็คือเปิดพัดลมใส่ โดนหน้าแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวประมาณ สองถึงสาม นาที ผงเร่งก็จะเริ่มแห้งแล้วก็เราสามารถทาโคลนเขียวทับได้เลยนะคะ ทาดับได้เลยนะคะ โคลนเขียวนี้ทาไว้แล้วนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ทาทับผงเร่งเลยค่ะ ทิ้งไว้เป็นอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราไปทำกิจกรรมของเราได้นะคะ ในกรณีที่เป็นโคลนเขียวนะคะ โคลนเขียวจะมีอาการแสบนิดๆนะคะ อันนั้นเป็นอาการปกติของโคลนเขียวนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ คุณไม่ได้แพ้แต่ประการใด แต่เป็นอาการของโคลนเขียวนั่นเองนะคะ นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเมื่อแห้งแล้วนะคะ เมื่อแห้งแล้วก็มาล้างหน้าออกด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ ทาตามด้วยตัวสิวนะคะ ตัวสิว เอ็กตร้าฝ้าเอ็กตร้านะคะ ตามด้วยสิวเอ็กตร้าฝ้าเอ็กตร้านะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็ทาผงพอกนอนนะคะ อย่างนี้ค่ะ โคนเขียวจะแสบนิดๆนะคะ วิธีการก็คือใช้พัดลมช่วยนะคะ จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อย่างนี้ค่ะนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำในกรณีที่ลูกค้าไม่ ไม่นอนนะคะ ไม่ทาไม่ทาข้ามคืนนะคะ คือไม่ทาแล้วก็ไปนอนนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าบอกว่าอยากพอกนอนเลยนะคะ ลูกค้าก็ทาอายเจลนะคะ ลิปมันแล้วนะคะ ให้ทาหยดทิพย์ นะคะ ให้ทาหยดทิพย์นะคะ แล้วตามด้วยสิวเอ็กตร้าฝ้าเอ็กตร้านะคะ แล้วก็ทาผงเร่งนะคะ ทาผงเร่งที่เราหมักทิ้งไว้นะคะ ทาผงเร่งตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยโคลนเขียวนะคะ ตามด้วยโคลนเขียว แล้วก็นอนนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็ล้างหน้าได้ด้วยสบู่นะคะ แล้วเราก็กลับไปทำวนเหมือนตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็ทำแบบนี้ค่ะ ทำซ้ำไปซ้ำมาวนกันอยู่แบบนี้ค่ะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วเข้าสู่กระบวนการการพอกสดนะคะ อันนี้คือ ผลิตภัณฑ์ที่คุณลูกค้านำไปกลับไปใช้ที่บ้านแล้วก็ทาเองนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องงงกับการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ต้องงงค่ะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีไม่มีผิดนะคะ ลูกค้าเพียงแต่ว่าเราลำดับขั้นตอนเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ให้หาให้ทาจากสิ่งที่บอบบางที่สุด แล้วก็ทาครีมตัวที่มีความโปร่งใสที่สุดไปหาตัวที่หนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้คุณลูกค้าเข้าใจและมีความสุขกับการรักษานะคะ แล้วคุณจะสวยค่ะ